สวัสดีครับ ชวนชมรถสวย 5 ประตูทรงสุดฮิตนะครับ กับ Honda Jazz นะครับ ปี 2004 ออโต้เครื่อง VTEC นะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เป็นมือที่ 2 นะครับ สภาพโดยรวมคือสวยและใช้งานได้ทันทีครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ จะทรงลงล้อขนาด 17 ยางดอกลึกใช้กันได้อีกยาว เบอร์โทรอยู่นี่นะครับไลน์ได้โทรได้นะครับ อยู่แถวบางแคคลองทวีวัฒนานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ 5 ประตูทรงสุดฮิตครับ Honda Jazz นะครับ เครื่อง VTEC 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ 149,000 บาทนะครับตรงนี้รุ่นนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไปใช้งานนะครับ ใช้งานไปแล้ว 210,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ วางของใส่ของทุกของได้พอประมาณ ใครที่ชอบและสนใจหรือกำลังหาแจ๊สนะครับ ตัวนี้สภาพสวยครับ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมสีดำจากโรงงานนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ เกียร์ ออโต้ 7 สปีด เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ หาเอาไปใช้งานนะครับ อยู่ใกล้บางแคคลองทวีวัฒนา ย่านนั้นก็ไปเช็ครถทดลองขับนะครับ หรือใครที่อยู่บ้านไกลนะครับ อยากได้ไปใช้งานจะส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าจอ 2 ดิน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เกียร์ 7 สปีดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนำมาฝากลองพิจารณานะครับ ราคานี้ใครชอบสนใจรับได้อยากเอาไปใช้งานก็โทรเจรจานะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ คัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ใครที่ดูไม่เป็นเช็คไม่ได้ เราเช็คและดูให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ที่บอกว่าสมบูรณ์และแน่นๆเนี่ย เราไปสตาร์ทเครื่องดูขับดูก็รู้แล้วครับ และช่วงล่างที่บอกว่าแน่นจริงอ่ะแน่นหรือเปล่า ก็ขับลงหลุมดูก็ได้ครับ มันมีเสียงหรือเปล่านะครับ นี่ครับมันง่ายๆครับ แต่ชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเนี่ยมันดูยากนะครับ แม้กระทั่งพ่อค้าเองบางทีก็โดนนะครับ ถ้าดูไม่เป็นนะครับ ฉะนั้นคันนี้เราเช็คและคัดมาแล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจ เป็นรถ2มือจากป้ายแดงนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับ และถ้าใครไม่มั่นใจหรือยังไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับแจ๊สนะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของแจ๊ส GD นะครับ ใน Facebook นะครับ มีคนที่รวมตัวอยู่การแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ การันตีโครงสร้างนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างระบบไฟเบรกแอร์ครบทุกอย่างใช้งานได้เลยครับ เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดครับ รถสวยสภาพนี้นะครับ ใช้งานกันต่อได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่นี่นะครับ รายได้เบอร์โทรก็ได้นะครับ จัดไปเลยครับ รถสวยจริง